เครื่องนี้จะเป็น iPad Gen8 นะครับ กระจกทัชสกรีนรวนนะครับ เพราะว่ามันแตกนะครับ เรามาเปลี่ยนกัน จะใส่เทป แปะเทป ป้องกันกระจกแตกกระจายนะครับ ถ้าไม่ใส่เทปนะครับ เวลาแกะกระจกก็จะ มันแตกละเอียดนะครับ อันตรายนะครับ แล้วก็มาร์กล้องนะครับ เพื่อจะเอากระจกออกนะครับ ตัวนี้จอยังโชว์อยู่นะครับ แต่ว่าทัชสกรีน กระจกทัชสกรีนนะครับ มันแตกนะครับเสีย เราก็จะเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะครับ กระจกทัชสกรีนนะครับ เพราะว่าจอยังโชว์อยู่นะครับ การ แกะ กระจกนะครับ ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ มือใหม่ควรศึกษาให้ละเอียดก่อนนะครับ รุ่นนี้จะเป็น รุ่นที่ กระจกทัชสกรีนกับจอนะครับ แยกกันนะครับ ในจุดนี้ก็ต้องระวัง สายแพรสแกนนิ้วมือนะครับ กาวตามขอบจะเหนียวมากนะครับ นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนสแกนนิ้วมือครับ ระวังขาดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ขาดแล้วก็จะ เอามาเปลี่ยนใหม่ไม่ได้ครับ สแกนมือนิ้วมือไม่ได้ครับ ก็แปะเทปกัน ฝุ่นกันรอยนิ้วมือนะครับเวลาทำงานนะครับ ถ้าเราไม่แปะเทปกันฝุ่นกันรอยนิ้วมือนะครับเวลา มันไปโดน หรือว่ามือเราไปโดนมันก็จะทำให้ต้องมาเช็ดทำความสะอาดยุ่งยากอีกครับ ตัวนี้ป้องกันฝุ่นได้ด้วยครับ iPad แต่ละรุ่นก็ จอจะไม่เหมือนกันนะครับบาง รุ่นก็จะ มาพร้อมจอเลยนะครับ แต่บางรุ่นก็จะ แยกส่วนกันนะครับที่ประกอบมานะครับ ดังนั้นก็ถ้าลูกค้า มีข้อสงสัยนะครับ ในเครื่องของตัวเองก็ ทักถามนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแพรสแกนนิ้วมือนะครับ หลังจากเอากระจกทัชสกรีนออกนะครับก็เก็บขอบนะครับ เศษกระจกนะครับที่แตกนะครับ ออก ทีนี้เราก็ จะมาย้ายแพรปุ่มโฮมนะครับตัวนี้จะเป็น ทั้งโฮมแล้วก็สแกนนิ้วมือนะครับ เราจะย้ายตัวนี้นะครับไปใส่ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกทัชสกรีนตัวใหม่นะครับ เราก็ย้าย สายแพรปุ่มโฮมนะครับมาใส่ หลังจากนั้นเราก็ แปะกาวตามขอบ นะครับ เพื่อเราจะประกอบทัชสกรีนแล้วก็จอคืนเหมือนเดิมครับ การซ่อมต่างๆก็สอบถามได้นะครับอยู่ คลิปนะครับใต้คลิปนะครับ มีลิงก์ สอบถามอยู่ครับ งานจองานแบตงานทัชสกรีนนะครับหรือเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็หมุนน็อตให้เรียบร้อยนะครับหลังจากใส่จอเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้แล้วก็เอาฟิล์ม ที่ติดกับทัชสกรีนออกนะครับ ฟิล์มบางนะครับแล้วก็ตัว ที่เราติดทับจอนี้ครับเอาออกครับ นี่ครับจอมันก็จะใสครับ จะไม่มีรอยนิ้วมือนะครับแล้วก็ไม่มีฝุ่นนะครับ ติดฝุ่นนิดนึงก็ไปออกครับ นะครับ ทีนี้แล้วก็ประกอบทัชสกรีน ลงได้เลยครับ ก็มาเก็บกาวตามขอบที่มัน หลุดออกมานะครับ รีดทัชสกรีนกับ ขอบให้เข้ากันนะครับ ทีนี้ก็มาเปิดลองนะครับ แต่ก่อนจะ ประกอบทุกครั้งก็ทดสอบก่อนแล้วนะครับ จะมาลองระบบทัชสกรีนดูก่อนนะครับ ก็เริ่มดีนะครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นการ เสร็จขั้นตอนนะครับ การเปลี่ยน กระจกทัชสกรีนของ iPad นะครับ Gen 8 นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับในการรับชม สวัสดีครับ